สวัสดีค่ะทาง FC ทุกท่านทุกคนค่ะ ท่านใดเข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจทางช่องน้ำด้วยค่ะเด้อคลิปนี้เจลำไยจะมาตามต่อแนวทางของพ่อโตล่ะค่ะ
โตสองเที่ยเด้มาเว้านั่งเล่นเว้าอยู่นี่
จ้าอ้าวสวัสดีค่ะพ่อโตสวัสดีจ้าโอ้ยบ่ได้มาหลายงวดเพียงใดผ่านมา3-4งวดบ่มาหา
ครับ เออ เสียดายคักจังว่า
เมื่อก็มาเท่าหมดเด้อ
เตี้ย
เฮ้
เขาสามตัวเพิ่นก็มีเด้อ
เอาบ่
เออ
ป้าดว่าหันเขาว่าสามตัวเตะ
ว่างวดก่อน
เสียดายเนาะช่วงเกี่ยวเขา
งวด951
หาหนึ่ง
นั่นบ่
ก็ยังว่านั่นแหล้วเออ
951ช่วง 951
951ก็
ช่วงนั้นแหมช่วงอันที่ว่า1441นี่นะ
นั่นละ
คิดฮอดเพิ่นคักคือหยังนี่มาหาเพิ่นสองเที่ยรถก็หมดน้ำมัน
เอ อ
ออกมาอยู่บางเตือก็บ่ค่อยพอ
เออ
ถามว่าไปไสบุ
งวดนั้น ไปซื้อสองบินนี่
เด้
บ่
บินที่สามเขามาขายให้
โอ
โอ้บินที่สาม
14 เออ
ได้หลายปานใดงวดเขาสามตัวทั้งสามทั้งตัวสามตัวสอง
ตายห่า
เนี่ยหมื่นสองหมื่นนี่นะ
ตัว
โอ้ก็พอได้ใช้เนาะ
เขาขายให้ซ้ำนั่นเนาะ
ไอ้ทำนั้น
เขาบ่ขายให้หลาย
เขา
เออ
ให้ว่าได้มาเรื่อยเนาะพอโตเนาะ
อืม
โอ้เสียดายเว้ย
หนักๆนี่ตัวใดได้หนักๆงวด ที่ผ่านๆมาว่าหั่นบ่ได้มาเอานำ
มันกันมันเขาซื้อมาหลายก็14เนี่ยมันเขาก็บ่ให้หลาย
เด้
ติ
โอ
เออ้
งวดเขา 14ว่าหันเนาะ
14 เสียดายคักเนาะ
เนื้อเขาบ่ให้
เออ
ไปเอาสองบิน มือสิออกก็ ไปซื้ออีกก็สิเอาจัก50ตัวเขาว่าเตรียมหมดตาจบเลย
จบเลยแม่นบ่มวยจบเลยแม่นบ่
ไม่จบ
เออ
แล้วนะซื้อลอตเตอรี่ก็ไปเลยจักใบ
เออโอ้เสียดายคักเด้อบาด
บ่มีนะ
อืม
งวดได้ให้ว่าได้มาต่อเนื่อง4งวด
อืมที่ละ
ป้าได้ทุกงวดทุกงวดตัวนี้เอาดีดีดี
มาพ้อพ่อโตพอดีอยู่ทนทาง
มื้อนี้ก็ออกมาเดินสายนั่นล่ะว่ามันใกล้สิหวยออกแล้วมาแวะหาพ่อโตก็น่าสันเด้
เออ
อืม จ้า
คือ เอ
<laughs>
ออาจารย์ใหญ่
อาจารย์ปล่อยเลขเด็ด
เออ อัน
ก็
ให้ว่าผู้ใด
ไปซื้อหัวก็มาดิ
อ๋อไปซื้อหัวตะมาตินี่
ติ พ่อโตไปซื้อมาแต่บ้านดิ
อืมเจ้าเสียบ้านก็มา
ไป
หัวโอ้หัวตะวัน
ซื้ออยู่ใช่บ้านบ่
เออ
ที่นั้น
เต
วัดท่าบ้าน
เต็มไปเขาเจ้าเต็มไปตัวของพ่อโตไปเอา
โอ้วัดบ่
บ่มันทันเตรียม
บ่ทันเต็ม
เต้
24 2442กับ49
โอ้
2442กับ49
อืม49
49นี่
สองคู่เท่านี้เห็นบ่
อืม
บ้านเต็ม
มันทันเตรียม
เออ
เออ
อาจจะบ่เนี่ย
เต้
อะ
เอาไข่ตัวล่ะ
มันก็ต้องเต็มอยู่แล้วล่ะ
ไข่ตัวล่ะ
คิดว่า42
อืม
พอโตได้ไปเอามาไว้แล้วดีแล้วล่ะ
อืม
เดี๋ยวสิไปหาไว้ลองมึงอยู่
อืม
เออ42 24เนาะ
4 4 2 2 4
อืมลอตเตอรี่ก็ได้สองใบบ่
บ่
ลอตเตอรี่
เออ
ถ้าแม่นสามตัวนี่จับตัวใดใส่พอโต
เออ
อืมเอาเก้าละ
เอาเก่าใส่
เอาเก้าบ่
อืมมันสิเป็นเลขล่างนะ24นี่มัน อยู่บนมันสิเป็น49อ่ะ
อืม
อยู่บนเด้
บนนี่สิเป็น49
849บนนะ
บ่
84
เลขล่างนี่ครับถ้านั้นมันเป็นบนเนี่ย2442นี่
849 อืม
มันสิ มันจะเป็น 9 924 942
แม่นบ่ อ๋อ
นี่นี่
มันจะอยู่นี่เห็นบ่เก้าสิ
เออ
นี่
ไปอยู่กับมัน
เออ
ค่ะมัน
ของเลขบนมันสิเป็น849
เออ
นะ
849 หรือ942
เออ 942 924นี่แหละ
เออ เออ924กับ849เอาจำเอาเด้อบัดนี้เด้อฟังเสียงไว้อัดคลิป
เออ เออ
อืม
ไว้ให้ฟัง
อืม
เพราะว่ากับบ้านเอากระดาษมาเขียนให้เนาะเดี๋ยวสิ
อืม
กระดาษเขียนก็บ่ได้ดอกเพราะว่ามันก็อยู่หนทางอยู่
เขียน
นี่ว่า
<laughs> เออตัวบ่ดี
<laughs> ออกมาพอดีพอดีว่าสิแวะหาพอโตพอดีขี่รถออกมาแตบ้านค่ะมันมาหาว่าสาก็นี่ว่าท่านตัวนี้
เออ บ่ทันแหล้วเนาะ
เอาไปกินกาแฟอยู่นั่นเดี๋ยวออกสิเขาไปเอาแง่ไก่ตีจังสู่แหลมพอดีนี่
เออ โอ
อ๋อเดี๋ยวนี้สิ้เอาไปอาหารไปให้กะตี
อืม
แต่ว่าเลขไปซื้อมาแล้วเรียบร้อย
มาเธอมาหอดวันหนึ่งนะ
ตี
เออบ่เห็นรถ
โอ้
แล้วแล้วจบแล้ว
บ่หันบ่เห็นรถเขามาใหม่
จบแล้วพอแล้วพอแล้วมันบ่งวดนี่
พอแล้วพอแล้วจบแล้ว
ม่วนแล้วเนาะ
ค่ะมันออกตัวที่พอโตวานี่สิบ่ได้หลายอยู่บ่งวดนี่อัด
บ่ก็บ่ได้เขาก็บ่ให้คือเขาหั่นละ
โอ้เขาบ่ให้หลาย
นำบ้านเฮานี่บ่อยากเว้านำแล้วแม่นบ่
บ่เว้านำบ้านเฮามันบ่ได้รวยกันที่4
<laughs> บ่เว้านำแล้ว
โมงไปเอารถได้มื้ออื่น
โอ
เออ้
ก็ถือ4 โมงไปเอาเลยเห็นบ่
ว่าถ้าบ่ไปเอารถ
โอ้ มือเฒ่าแก่มือสปอร์ตเนาะ
มื้อโอ้ย
ชั่วเลยสบายเลย
มื้อชั่ว
อืม
เจ้ามือ
ถึกล้านหนึ่งบ่เจ้า
เออมีร้านบ่ติ
เจ้าถือพระล้านบ่
เออ
จ่ายพวนเลยเต็มกระตาอยู่เงินเขาไหม
<laughs> โอ้เจ้าสิกล้าซื้อพ่อล้านบ่
อืม
ซื้อว่าตัวละล้านเจ้าซื้อ
ติ โอ้
ตัวละ
<laughs> มีเงิน
โอ้
13,000 เออ
บ่ติเนาะ อืม
ตัวละ 13,000ตัวเดียวซื้อได้บ่
เมื่อย เจ้า
เออแม่นอีหลีพ่อโตเนาะ
เออ
มือหนักมือใหญ่
เออแม่น
พันตัวนี่อ่ะ
เนาะ
เออลอง
พันโตได้ล้านติพ่อโต
ล้านตัว
ติโอ้คันกล้าซื้ออันบ่พันโต
ก็13,000อ่ะ
เออ13,000
เป็นเงิน13,000เงินซื้อ
เออ
13,000ได้ล้านหนึ่ง
อืม
กล้าลงทุนเนาะเงินล้าน
ไม่คิดว่า ถ้ามันเข้าไปจังซี่นี่เดี๋ยวสิต่อทุนน่ะ
เออ
<laughs> แม่นละคันเขาอีกวันนี้ต่อทุนงวดหน้าเอาหนัก
โอ้
เฮาสิโยทีละหน่อยแล้ว
กว่าเก่าเนาะ เออเออโยไปแต่
เออ
เพิ่นมาท่านให้หลายคือเขาที่กันหลายโตนคือเขา
ละน้อย แม่นแม่นนะ เออเออค่อยค่อยโยไปแต่ละหน่อยแต่ละหน่อย
เจ้
เอา
เอา
อืม
ฟาดหลักแสนสามเสีย300,000ตัวละ300,000สามเสียมันกินเฮาน่ะ
อืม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 
เออ
กินได้กำไรเสียละหา2,000 3,000นี่ไหม
อ๋อคอยโยไปแต่ละหน่อยเอาบ่
เออได้แค่นั้น
เออ
ทอโต คอยโยยึกไปแต่ละเรื่อยเพิ่มไปให้เฮามีทุนก่อนเนาะ
อันนี้กันถ้าไม่เข้าเงินนี่ ก็สิโยกจักหน่อย
เออโยไปเรื่อยๆ
เออ
โยไปเรื่อย
โยไปเรื่อยๆ
มันสิบ่เข้าหลักแสนนี่อยู่ช่วง
แล้วในต้นกล้วยต้นหยังเขาออกดอกคือเก่าบ่
บ่
บ่
บ่ออกดอกติ
แนวทางตัวเลขนี่ของพ่อโตจะเป็นเลขฝันเสียงปู
เลขฝันเลขฝันเสียงปูนนะ
เสียงปู
เออเลขฝันเสียงปูแน่เนาะ
ปูเจ้าที่อยู่เฮียนเนาะ
อืม
ปูเจ้าที่อยู่เฮียนพ่อโตได้ตลอดอยู่
ไม่ได้เอามาแต่ไสดอก
ถามว่าพอโตได้ซ่อนเลยสี่งวดว่างั้นว่างั้น
ได้คักอยู่
อืม
ปาดโตมาหลุดคักหลุดแน่แต่ซะนี่
อืม
งวดนี้ก็อัดไว้หลายแล้วเอาจังไดก็
อ่า
เอาเต็มๆรถ
ให้โชคให้หมานเด้องวดนี้เด้อพ่อโตเด้อ
อืม อ่า
เดี๋ยวหลัง4 โมงเดี๋ยวจะมายามอีก
เนี่ย
หลังสิ
อยู่นี่ละ
เออ
หลัง4 โมงสิว่าเฮ่อยู่พี่ละ
เอาว่ากันเป็นพูดแล้วเนาะเนื้อบัดนี้
ว่ากันไปพูด
ว่ากันเป็นพูดแล้วเนื้อเพราะว่ากันเป็นโลแล้วเฮาบัดนี้
ว่าแล้ว
คุ้มนี่ผู้ใดก็สิมาพี่ละหาพ่อโตอยู่พี่ละบาดนี้
มาหาพ่อโตพี่ละ
พ่อโตแฟนเอาอาหารให้ไก่ซะบาดนี้
ไปไปไปพ่อโตครับพ่อโตสวัสดีครับ
จ้า จ้า รบกวนซ้ำนี่ล่ะจ้า ขอบคุณหลายๆล่ะที่ มาพ่อ
นี่แหละมันออกอยู่นี่ซื้อมาใหม่ๆด้วยนี่
เอาบ่รถคันนี้ซื้อมาใหม่ออกพอดี
ออกสามตัวเลยที่
ไม่เพิ่น
เพิ่นได้มาจาก91แล้วก็41เป็นบ่พ่อโต
อ๋อนี่ตัวนี้งวดเราได้มัน
ได้41 91นี่แม่รถเราเป็น
สี่งวดเด้
เบิ่งเด้อครับเด้อ
ซื้อเลย
พอดีออกพอดีได้รถคันนี้มากก็ซื้อกระถือพร้อม
ได้ฟรีเลยล่ะรถ
โอ้ได้เงินซื้อรถพร้อม
นี่15,000เลยก็ถือรถ15,000เลย
เด้ โอ้ย
ได้15,000ติซื้อรถ15,000พอดีติพ่อโต
ให้ว่าถือเลขได้รถคันนี้พอดี
ฟรีเลย
เออได้ฟรีได้ฟรี
พ่อปู่เพิ่นให้พ่อปู่เพิ่นให้เนาะ
โอ้ได้รถงามพร้อมตัวนี้
ไปเอารถเด้อสิว่าเด้เนาะเพิ่นสิว่าน่ะ
ได้ไปนี่พ่อโตไปมัน
โอ้ยมันนี่รถ
รถบันไดรถฟรีคันหนึ่งละนี่สบายละได้โชคได้หมาน้ำปะโตเด้อมื้อนี้ผู้ใดเข้ามาก็ได้โชคดีเจลำไยมาท่มจังหวะเพิ่นพอดีล่ะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นทีไฮทีหน้าเพิ่นเนาะค่ะก็พอดีมาจอดรถพอดีล่ะค่ะ จอดรถว่าสิย่างเข้าไปหาเพิ่นก็พอดีเพิ่นออกมาก็สิได้โชคได้หมาน้ำเพิ่นอยู่เนาะค่ะเนาะสุดนี่ก็ถือว่าเป็นจังหวะดีล่ะค่ะจังใดกะตัวเลขที่เพิ่นให้มากก็ให้โชคให้หมานเนาะเป็นเลข 4224 9449ล่ะค่ะ ถ้าเป็นสามตัวก็จะเป็น 842 924ว่าสั่นเพิ่นว่าจับใส่กัน มี8มี9จับมาใส่เป็นหลักร้อยเนาะค่ะเนาะหลักร้อยจับ8หรือจับ9ล่ะค่ะ ทางช่องกะออกมากะว่าจะไปเอาตัวเลขน้ำเพิ่นล่ะค่ะ เพิ่นออกมาพอดีก็เลยสัมผัสตัวเลขกะสิได้ฟังน้ำกันอยู่เนาะเดี๋ยวเก๋ลำไยจะเขียนลงท้ายคลิปอีกเทื่อนึงค่ะ ค่ะ ตัวเลขก็ได้เบิ่งได้ฟังน้ำกันแล้วเนาะค่ะเนาะบางเทื่ออาจจะลืมค่ะ เดี๋ยวเก๋ลำไยเขียนตัวเลขลงท้ายคลิปให้เบิ่งน้ำกันค่ะ ตัวเลขใส่ท้ายคลิปให้เบิ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นค่ะ เป็นตัวเลขของพ่อโตล่ะค่ะ สัมผัสเพิ่นผ่านไปเมื่อกี้ล่ะค่ะ สัมผัสเพิ่นเรียบร้อยแล้ว ก็มาลงตัวเลขให้ FC ได้เบิ่งช่วงท้ายเนาะเพื่อท่านใดบ่เห็นตัวเลขหรือจำฟังบ่ทันล่ะค่ะ ฟังความเว้าว่าท่านเพิ่นให้มา4249ก็กลับไว้ให้พร้อมเรียบร้อยล่ะค่ะ 4224 4994ค่ะ เลขสามตัว 942 ถ้าเป็น 49 849 ค่ะ เพิ่นว่า อันนี้แนวทางตัวเลขที่เพิ่นเว้าเมื่อกี้เนาะค่ะเนาะที่คุยสัมผัสทางคลิปเมื่อกี้ล่ะค่ะ ฟังแนวเสียงน้ำเพิ่นน้ำคลิปนี้เจลำไยบ่มีหยังหลายกะจะขอจบคลิปนี้ไว้เพียงแค่นี้เด้อค่ะเด้อสวัสดีทุกท่านทุกคนค่ะ